สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับพี่น้องเนาะ ก็ตื่นเช้ามาก็สวัสดี FC อย่างนี้นะครับ ทุกเช้านะครับ ก็มาเล่านะครับให้ฟังนะครับ เรื่องราวต่างๆพี่น้องที่ผ่านมานะครับ ว่าจะเป็น นี่แหละประสบการณ์ชีวิตตัวเองนี่แหละนะครับเผื่อว่า FC มาฟังแล้วก็จะชอบหรือว่าไม่ชอบก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะนะครับ มันก็มีหลายอย่างนะครับแต่ที่ผมนั่งอยู่พี่น้องก็ แต่เป็นร้านค้าเนี่ย ที่ผมเคย ทำร้านขายของขายของชำนะพี่น้องนะครับ ขายของชำก็จะติดถนนนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นถนนหน้าบ้านเนาะนะครับ ซึ่งมัน ถนนลาดยางนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ เงียบนะครับ มันเป็น หมู่บ้านไม่ใหญ่นะครับ หมู่บ้านน้อยๆแถวนี้นะครับ คือที่ผมอยู่อำเภอเนี่ยคืออำเภอศรีสมเด็จเนาะ มันเป็นอำเภอที่ เล็กมากอะตามที่ผมเคยไปทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย ผมไปทุกอำเภอ ผมบอกเลยว่าศรีสมเด็จเป็นอำเภอที่น้อยที่สุดในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เนาะ ผมว่าทุ่งเขาหลวงอ่ะ น่าจะเจริญกว่าดินะครับ อันนี้ในมุมมองของผมนะครับ สูสีกันนะทุ่งเขาหลวง เนาะนะครับ แต่ว่าผมว่าจะน้อยกว่าอยู่นะครับ อันนี้ก็ พามาเบิ่งนะครับพามาดูหน้าร้านนะครับ เคยขายของพี่น้องตั้งแต่ 4-5 ปีก่อนนะครับ ก็มันยากอยู่นะครับ คือขายของนี่ ยากมากพี่น้องที่จะอยู่รอดนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เราเจอสถานการณ์ยังไงมาบ้างนะครับ พี่น้อง ก็จะมาเล่านะครับว่าการขายของนี่นะครับ ตามบ้านนอกเรานี่นะครับ มันจะต้องเจอ ลูกค้านะครับ ลูกค้าที่ มาเท่ากับเส้นนะครับ ภาษาง่ายคือเส้นของนี่แหละนะครับ สถานการณ์นี้นะครับ จะต้องเจอทุกร้านนะพี่น้องถ้าผู้ใดเปิดร้านขายของหรือว่า ขายของตามหมู่บ้านนะครับ ตามชุมชนเนี่ย คือมันจะเป็นวัฒนธรรมก็คือเซ็นนะครับ การเซ็นนี่มัน รู้สึกว่ามันเอาเปรียบยังไงนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเพิ่นคือเอาของเข้าไปเพิ่นเอาเงินมาจ่ายนี่ เฮาเสียเปรียบเพิ่นจั่งใดนะครับ เสียเปรียบเพราะว่า เฮาเอาของเงินสดไปจ่ายเงินเซ็น นะครับ แล้วเงินมันหมุนช้าพี่น้องนะครับ เงินมันหมุนช้า แต่ทุกๆวันที่เรา ที่เรา ไปซื้อของมาขายนี่มีแต่ค่าใช้จ่ายนะครับ บ่ว่าสิเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันค่าอยู่ค่ากินค่าเสียเวลาต่างๆนะครับ เนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายนะครับคือเราเสียเปรียบนะครับแล้วก็จะมาเล่าว่า คนลักษณะไหนนะครับ แบบไหนที่เก็บเงินง่ายและคนแบบไหนที่เก็บเงินยากนะครับ คือคนที่เก็บเงินง่ายพี่น้องนะครับเอาคนที่เก็บเงินได้ง่ายนี่ ก็จะเป็นคนที่บ้านๆนะครับแต่งตัวมอซอ นะครับไปหารับจ้างตัดหญ้าหารับจ้างถอนหมอกถอนมัน ตัดอ้อยเฮ็ดงานก่อสร้างนะครับจั่งซี้เป็นคนที่เก็บเงินง่ายครับพี่น้องเพราะว่าหยังติเพราะว่าพวกเขาเจ้าสิหามาเพื่อกินอย่างเดียว นะครับอันนี้เขาสิหามาเพื่อกิน มาได้ก็สิคือสิเสพความสุขณตรงนั้น อันนี้บ่ได้ว่าเพิ่นเด้อพี่น้องอันนี้มันสิเป็นใน แต่ละคนก็ใช้ชีวิตบ่คือกันเนาะเพิ่นก็สิหามาพี่น้อง มาซื้อกินเพื่อเสพความสุขเหล้ายาปลาปิ้งจั่งซี้เพิ่นบ่แพงพี่น้อง พวกจั่งซี้คือพร้อมกินนะครับพร้อมจ่ายนะครับจ่ายง่ายพี่น้อง ลักษณะคนที่เราเบิ่งแล้วว่าโอ๊ยคือแต่งตัวบ่หล่อบ่เท่นี่พวกนี้จ่ายง่ายพี่น้อง แล้วลักษณะคนที่นะครับลักษณะคนที่ว่านะครับว่า จ่ายยากเนี่ยจะเป็นลักษณะคนที่ทำงาน คล้ายๆออฟฟิศจั่งซี้เนาะทำงานอบต.หรือทำงานใน ราชการลักษณะนี้คนที่มีความรู้ลักษณะนี้นี่ สิจ่ายยากพี่น้องอันนี้ก็จะเล่าไปก็คือเฉพาะบางคนนะครับบางคนก็ จ่ายง่ายไอ้ที่ผมเล่านี่คือบางคนเด้อพี่น้องนะครับไม่ได้เหมารวมว่าองค์กรนี้จะเป็นอย่างงี้ทุกคน นะครับจะจ่ายยากเพราะว่าพวกนี้มีความรู้ขึ้นมาแหน่ปุ๊บก็จะคิดอะไรล่ะจะไปออมนั่นจะไปซื้อนั่นซื้อนี่กว่าสิมาให้เราพี่น้อง คือของเรานี่มันปลายทางเลยกว่าเขาจะมาใช้หนี้เราเนี่ยนะครับคือไปทวงเนี่ยเขาก็ว่า ย้านบ่ได้บ่100 200อะไรทำนองนี้นะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ย บ่แม่นย้านบ่ได้ครับแต่ว่าเราต้องการเงินมาหมุนเวียนในร้านค้านะครับ แล้วถ้ามันโดนเราก็บ่มีเงินมาหมุนเวียนมาซื้อของแม่นบ่อันนี้เล่าให้ฟังนะครับแต่ถ้า FC ท่านใดคือว่าอยากค้าขายพี่น้องถ้าตัดปัญหาตรงนี้ไปได้นี่สิดีเลย นะครับนำบ้านเรานะครับถ้ามีการจัดการตรงนี้ได้ จะดีมากๆนะครับอันนี้แนะนำเนาะพี่น้องเนาะถ้า ผู้ใดอยากมา เปิดร้านนะครับจงระวัง พวกนี้ไว้ดีๆนะครับนี่ล่ะปัญหาพวกนี้คือปัญหาเงินเซ็นนี่ จงระวังไว้ดีๆนะครับเพราะว่า มันเป็นปัญหาที่ ผมว่าทุกร้านในชุมชนเนี่ยต้องเจอนะครับ แล้วก็คนที่เก็บเงินง่ายนี่ก็เป็นลักษณะนี้แหละนะครับ แล้วคนที่เก็บเงินยากก็อย่างที่ผมเว้านะครับ เป็นคนที่ พอมี ชื่อเสียงแหน่ หรือว่าเป็นคนที่เฮ็ดงานดีแหน่นะครับ พวกนี้สิเก็บเงินยากพี่น้อง เพราะพวกนี้สิ โอ้ ปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังนะครับ หรือว่าการขายของนี่นะครับ แล้วก็คนที่อยากขายพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องดูพี่น้องว่าชุมชนเราเนี่ย มันใหญ่พอไหม นะครับ ไม่ใช่ว่าชุมชนน้อยๆนะครับ เราสิไปเปิดนี่มันรอดก็รอดยากอยู่เดะพี่น้อง คือต้องดูชุมชน ดูประชากรในหมู่บ้านในชุมชนเรานี่ นะครับ ว่ามันสิเป็นลักษณะใดนะครับ แล้วก็ถ้าเขามีร้านที่มันใหญ่อยู่แล้วนี่ก็ เราก็ต้องหาจุดแข็งจุดอ่อนไปสู้กับเขาคือว่าล่ะนะครับ แล้วก็ต้องศึกษาหลายๆอย่างเนาะ นะครับ เอาคลิปนี้ก็จะจบคลิปไว้เท่านี้แหละนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้แหละ ช่องหนุ่มนอนนาเนาะนะครับ ขอบคุณ FC หลายๆเด้อนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ